ก็ ถ้าไม่ได้ยินอีกช่างหัวแม่ง <laughs> เปล่าอยากสอนใหม่ด้วย ก็เพลงนี้ มีคอร์ด D major 7 E 7 C sharp minor 7 F sharp minor 7 แต่ไม่เล่น เล่น F sharp minor ผมสอนเวอร์ชันตัวเองนะ แล้วค่อยเอาไปแปลงเอาเองแล้วกันถ้าอยากเล่น เดี๋ยวค่อยบอก ก็ท่อนแรก intro เล่นไงวะ intro เอาข้ามไปเถอะ ก็ท่อนแรกเลย มองไปก็มีแต่ฝนโปรยปรายในหัวใจก็มีแต่ความเหน็บหนาว ท้องฟ้าก็ยังมองไม่เห็นแสงดาวคืนเหน็บหนาวยิ่งทำให้ใจเราหนาวสั่นนี่ถ้าเล่น จะโป่งเหรอ ก็ ท่อนแรกเริ่มจาก D major ใช่ไหม ถ้าดูตามคอร์ดแท็บ ที่ผมเล่นมันจะคล้ายๆของไอพี่เอิร์ธอะ ท่อนแรก มองไปก็มีแต่ฝนโปรยปรายในหัวใจก็มีแต่ความเหน็บหนาว ท้องฟ้าที่มองไม่เห็นแสงดาวคืนเหน็บหนาวยิ่งทำให้ใจเราหนาวสั่น อยากอยู่ดูแลให้เธอฝันดีแต่ใจก็รู้ดีว่าหมดเวลาของฉัน อยากอยู่กับเธอให้นานนานนานแต่ก็คงต้องลาเพราะใจที่ไว้วัน มีคอร์ดนี้ด้วย B 7 เอา B กด3สายใช่ไหม แต่ว่า B7 กดเหลือ2อันนี้สายนี้ ก็ที่ดีดอย่างนี้คือดีดธรรมดาใช่ไหมส่วนท่อนที่หยุดเนี่ย ยกนิ้วขึ้นมาเล่นให้บอด ก็เหมือนดีด แล้วเหมือนหมดแรงอ่ะ คือมันต้องไม่ ไงดีวะ แล้วก็แบบไม่มีแรงกดอ่ะ ก็ปล่อยอ่ะ เนี่ย ปล่อยแต่ก็ยังแตะไว้ที่เดิมเหมือนกำลังจะกดแต่ไม่ได้กด ก็ ลองเล่นตามดูท่อนแรก ลืมไป ถ้าจะเล่นเหมือนเวอร์ชันไอของพี่สิงโต ก็ไม่ต้องอยู่ตรงนี้ ไอ F sharp minor 7 คอร์ดจริงๆมันคล้ายๆคอร์ด A คอร์ด A แล้วกดเบสของ F sharp แต่ผมขี้เกียจเล่น ถ้าเล่นก็มันกดคอร์ด A ไปเลย เหมือนเพลง อะไรวะ เพลงฮิปฮอป อย่างเงี้ย ลืมไปก่อน ใช่ ก็เหมือนกดคอร์ด A แต่ถ้ากดตรงนี้ไม่ได้ไม่ถนัด ก็เล่นคอร์ด A แล้วนิ้วนี้อุดซ้ายเบสเอา โอเค ลองเล่นดูเล่นตาม มองไปก็มีแต่ฝนโปรยปลาย ในหัวใจก็มีแต่ความเหน็บหนาว ลืมบอก พอหยุดในหัวใจก็มีแต่ความเหน็บหนาว ท่อนนี้จะรูดหน่อยก็ได้ เอาไว้ แบบ โชว์สาวเล่นให้มันดูมีเทคนิคอะไร แต่จริงๆไม่มีหาอะไรเลย <laughs> ก็ มองไปก็มีแต่ฝนโปรยปลาย ในหัวใจก็มีแต่ความเหน็บ เนี่ย อย่างเงี้ย ท้องฟ้าที่มองไม่เห็นแสงดาวยิ่งเหน็บหนาวยิ่งทำให้ใจเราหนาวสั่น อยากอยู่ดูแลให้เธอฝันดี แต่ใจก็รู้ดีว่าหมดเวลาของฉัน อยากอยู่กับเธอให้นานนานนาน แต่ก็คงต้องลาเพราะใจที่ไว้วัน แต่ใจของฉันบอก อยากอยู่กับเธอต่อแต่ฉันวิงวอนกับเธอได้เพียงสายตา ของจริงตรงนี้น่าจะเป็น น่าใช่นะ ฉันวิงวอนกับเธอได้เพียงสายตา ไอ้ที่เอานิ้วมาแปะเนี่ย คือ จะได้บอด แปะเฉยๆแปะให้มันทั่วเนี่ย สองนิ้วเนี่ย ถ้านิ้วก้อยแปะหมดก็ช่วยกัน ส่วนท่อนฮุก อยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันไป เธอก็รู้ถึงหัวใจ ฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้ ไอ้หมดแล้วตอนนี้มันเป็น F sharp 7 sus 4 หรือ F sharp 7 ผมไม่เล่น เล่นนี่ง่ายกว่า E7 ใช่ไหมกดงี้ นิ้วชี้อยู่ที่เดิมกดเลย A major 7 <laughs> สบายกว่าเล่นได้เหมือนกัน เล่นกันเองไม่ต้องไปสนใจใคร อยากอยู่ อยากได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ให้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ ก็เพราะว่าคืนนี้ฉันกลัวว่าฉันจะนอนฝันร้ายถ้าฉันกลับไปไม่มีเธอเคียงข้างฉัน ให้ คืนนี้และว่าโลกของฉันที่ไม่มีเธอคงว่างเปล่า ก็ประมาณนี้ ส่วนไอ้ลีลาเวลาเล่น ตีคอร์ดน่าจะตีได้แหละ มองไปก็มีแต่ฝนโปรยปรายในหัวใจก็มีแต่ความเหน็บหนาว ท้องฟ้าก็มองไม่เห็นแสงดาวคืนเหน็บหนาว คือ มันใช้อย่างเงี้ยบ่อยอะทั้งคือเล่นจริงๆก็เหมือนเกือบทั้งเพลงอะมั้งที่บอร์ด ก็หัดไปเรื่อยๆหัดเนี่ย แล้วก็เวลาเปลี่ยนคอร์ดตรงนี้ ท้องฟ้าไม่เห็นแสงดาวคืนเหน็บหนาวยิ่งทำให้ใจเรา หรือจะลูดหรือจะ ตีให้มันบอดไป แล้วค่อยใส่อย่างเงี้ยมันจะดู อาจจะดูเท่ขึ้น <laughs> อะไรประมาณเนี้ยจริงๆมันไม่มีอะไรหรอก ก็ แค่นี้แหละครับ หมดแล้วล่ะ ลองเล่นดู เล่นให้ฟังตั้งแต่ท่อนแรกถึงท่อนฮุก จนจบท่อนฮุกแล้วกัน โอเค ยังไงวะ มองไปก็มีแต่ฝนโปรยปรายในหัวใจก็มีแต่ความเหน็บ ท้องฟ้าก็มองเห็นแสงดาวคืนเหน็บหนาวยิ่งทำให้ใจเราหนาวสั่นอยากอยู่ดูแลให้เธอฝันดีแต่ใจก็รู้ดีหมดเวลาของฉัน อยากอยู่กับเธอให้นานนานๆแต่ก็คงต้องลาเพราะใจที่ไว้วันแต่ใจของฉันบอก อยากอยู่กับเธอต่อแต่ฉันวิงวอนแค่เธอได้เพียงสายตาอยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยไอ้ท่อนเนี้ยลูดกลับมา ก็ได้ อยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ทั้งหัวใจ คือ ไอ้ เนี่ย F sharp minor 7 เปลี่ยนเป็น F sharp minor อย่างเดียวเลย ส่วน B minor 7 ถ้าเล่นได้ก็เล่น เล่นไม่ได้ก็ไม่ต้องเล่น เล่น B minor อยู่ เอาใหม่ อยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันไป เธอก็รู้ถึงหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้ อย่าได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ให้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ ก็เพราะว่าคืนนี้ฉันกลัวฉันจะนอนฝันร้ายถ้าฉันนั้นกลับไปไม่มีเธอเคียงข้างฉัน นาฬิกาคงไม่บอกเพื่ออาวรณ์โลกของฉันที่ไม่มีเธอคงว่างเปล่าอยากดูแลให้เธอฝันดีแต่ใจก็รู้ดีหมดเวลาของฉัน ก็มีแค่นี้ครับ ตีคอร์ด ตีตีจุดจุดบอร์ด ลูดสายเล่นโชว์สาว จบแล้ว